นี่ผมซื้อข้าวผัดกะเพราหมูมาฝากลุง
ซื้อผัดกะเพรามาฝากกู
ใช่ เห็นลุงแบบว่าเหนื่อยๆไม่ค่อยได้กินข้าวทำงานช่วงนี้
ทำงานเยอะ กะเพราอะไรเนี่ย
กะเพราหมู
กะเพราหมู
อืม ซื้อมาจากร้านค้าโน่น
กะเพราหมูกรอบ
อืม
กะเพราบ้านพ่องใส่ถั่วเหรอไอสัตว์
เอา
มึงไปซื้อร้านไหน
ร้านข้างร้านลุงตรงเนี้ย
กะเพราบ้านพ่องใส่ถั่วเหรอ อ่ะกูบอกเลยนะไอสัตว์ กะเพราบ้านพ่องพากันใส่ถั่วแล้วร้านอาหารทุกร้าน ฟังกูนะ ร้านอาหารทุกร้านมึงอย่าไปเอาเปรียบลูกค้าโดยการใส่ถั่วแล้วมันเหมือนเยอะ นะ ฟังกู ผัดกะเพราเขาไม่ใส่ถั่ว มึงจำไว้ถ้าร้านไหนมึงไปแดกผัดกะเพราแล้วใส่ถั่วไม่ต้องแดกจ่ายเงินมันวางไว้ แล้วก็เดินออกไป
ทำไมเขาไม่ใส่ถั่วนะลุง
มันใส่ถั่วเพื่ออะไรอ่ะกูถามมึงหน่อยใส่ถั่วเพื่ออะไร
ไม่รู้เหมือนกันผมสั่งข้าวผัดกะเพราหมูเมื่อกี้เห็นก็ใส่ถั่วมาเต็มเลย
อ่ะกะเพราหมูกรอบ
อืม
ดู ใส่ถั่วฝักยาวใส่หอมหัวใหญ่
อืม
ใส่ อ่า
ไอ้ข้าวโพดครับ
ข้าวโพดอ่อน
อ่า
ใส่หาพ่อไงไอ้สัตว์กูไม่ได้ต้องกินกูต้องการ กินผัดกะเพรา กูต้องการแดกผัดกะเพรา กูไม่ต้องการแดกถั่วไอ้สัตว์
ที่กะเพราไม่มีเลย มีแต่ถั่วอย่างเดียวกะเพรา
ใบกะเพราแม่งมีอยู่กี่ใบเนี่ยกูถามเลยเนี่ย
สามใบสามใบ
นอกนั้นถั่วไอ้สัตว์ เอาจริงนะ เอาจริงนะ เอาจริง เอาจริงๆเลยครับถ้าผัดกะเพราใส่ถั่ว เลิกแดกไอ้สัตว์นี่มึงดูนะ มึงดูนะนี่นะมึงดูใกล้ๆมา